บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
จาก EP ที่แล้วนะคะกับ Honda City ZX นะคะทำความสะอาดสมองเกียร์ค่ะ เช็คปีกผีเสื้อตั้งระบบวาล์วมาติดตามกันนะคะ ว่ารถคันนี้จะทำการบำรุงแก้ไขด้วยการ flushing น้ำมันเกียร์ค่ะ นำแม่แรงยกล้อที่มีการขับเคลื่อนนะคะ จากนั้นเติมสารน้ำมันล้างระบบเกียร์ค่ะ ผลิตภัณฑ์จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทำการเข้าเกียร์ D ฟรีล้อ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ เพื่อให้น้ำยาเข้าไปชะล้างสนิมและเขม่าทำให้ระบบเกียร์สะอาดยืดอายุการทำงานค่ะ จากนั้นนะคะจึงทำการต่อสายออยเกียร์ค่ะ เข้ากับเครื่อง flushing ATF นะคะ เพื่อดึงน้ำมันเก่าออกมานะคะ แล้วก็ดันน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ ช่างจะต้องคอยดูระดับน้ำมันด้วยนะคะ ว่าอยู่ในระดับที่ต้องการแล้วหรือยังนะคะ เพราะว่ารถยนต์แต่ละคันนะคะ ใช้น้ำมันเกียร์ไม่เท่ากันค่ะ จากการ flushing น้ำมันเกียร์นะคะ ก็เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะคะ เติมสารเสริมประสิทธิภาพ VT1 นะคะ เพื่อช่วยปกป้องอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะคะ ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะคะ จึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของซันซอยค่ะซันซอยเทอร์โบซินเทคนะคะ เป็นน้ำมันกึ่งสังเคราะห์คุณภาพสูงนะคะ ให้การหล่อลื่นอย่างสมบูรณ์ เพิ่มพลังแรงแก่เครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องรักษาเครื่องยนต์ให้สะอาด กระจายคราบเขม่า ช่วยระบายความร้อน มีอายุการเปลี่ยนถ่ายยาวนานกว่าน้ำมันเครื่องทั่วๆไปค่ะ ยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ ช่วยให้การประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ คุณภาพสูงมาตรฐาน ISO 9001 ค่ะ เติมสารเคลือบเกียร์ออโต้ค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุกเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืด เติมสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ เพื่อช่วยลดการสึกหรอของบ่าวาล์วช่วยทำให้บ่าวาล์วแข็งแกร่งขึ้นค่ะ ตรวจเช็คความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก่อนให้ลูกค้านำไปทดสอบในการขับขี่นะคะ ตรวจเช็คเครื่องยนต์นะคะ ด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะคะ ว่าเครื่องยนต์ของรถยนต์คันนี้นะคะ สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมใช้งานได้นะคะ
เลยอะ
อ่ะมา ครับผมตอนนี้ Honda City นะครับกำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าผมไม่ได้ออกไปด้วยเมื่อกี้ไปขับคนเดียวมานะครับ
อ่า สองคนเนี่ย <laughs> สองช่าง
ไปขับสองท่านเลย นะครับสองท่านเลยช่างด้วยนะครับ
น้องช่างไปด้วย น้องช่าง
การขับขี่เป็นไงบ้าง
ก็ดีกว่าเดิมอะค่ะมันนิ่งอยู่แต่ปัญหาตรงที่เราเคยเจอเนี่ยตอนนี้มันยังไม่เจอนะคะเพราะว่ารถเรามันวิ่งไปเลยปกติเวลามีปัญหาเนี่ยมันจะมีตรงจอดเหยียบเบรกไว้มันจะถึงสะอึก
จอด เหยียบเบรก ครับ
อ่าตอนนี้คือมันยังไม่เจอ
ตอนนี้ยังไม่เจอ
ค่ะ
นะครับ อย่างนั้นรถคันนี้นะครับ ก็เป็นความห่วงใยจากใหญ่ยนต์จูนนิ่งแน่นอน เมื่อมีอาการให้โทรมาแจ้ง
โอเค
นะครับ อยากฟังการรับประกันไหมการดูแล
ได้เลยค่ะขอให้บอก <laughs> ไม่เยอะเยอะขอเยอะกว่านี้อีกหน่อยสัก
เอาเท่าไหร่ดีครับ7 วันพอไหม นะครับก็ 3 เดือน
3 เดือนนะคะโอเค
นะครับเราดูแลกันแบบนี้
โอเคค่ะ
นะครับ 90 วัน
90วัน
นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารถมีปัญหาเกินกว่านั้นโทรมาคุยกันนะครับ เพราะว่าเราดูแลกันมาเป็นครอบครัวใหญ่ยนต์จูนนิ่งแล้วไม่ต้องกลัวนะฮะว่าใหญ่ยนต์จูนนิ่งจะทอดทิ้งนะครับ เราดูแลซึ่งกันและกันนะครับ รถมีปัญหาโทรมาปรึกษาพวกเราได้ทีมงานใหญ่ยนต์จูนนิ่งอาการเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็คือเหยียบเบรกแล้วมีอาการสั่น
ใช่ค่ะ
เมื่อสักครู่ไปแล้วเนี่ยมันดีขึ้นแต่ไม่มีอาการสั่น
ดีขึ้น ค่ะใช่
นะครับไม่มีอาการสั่นแต่เราก็ยังไม่นิ่งนอนใจนะครับ อยากให้เจ้าของรถเองกลับไปใช้นะครับ แล้วก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ได้เลยค่ะ <laughs>
อ๋อครับผมโอเคครับถ้าไม่ติดพอดีว่ามีงานต่อด้วย
โอเค ใช่ค่ะค่ะ
นะครับไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้ระบบเบรกที่บอกว่ามีปัญหาก็ทำการแก้ไขเรียบร้อย
เปลี่ยนเรียบร้อย
ระบบเครื่องยนต์นะครับ ระบบเกียร์นะครับ
ค่ะ
ก็ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
คราวนี้กลับไปนะครับ การขับขี่นะครับ รบกวนสังเกต
อือฮึ
นะครับ สังเกตในเรื่องของอาการเราติดไฟแดงแล้วมีอาการสั่น
ได้ อา อะฮะ
แบบเดิมไหมนะครับ
อือฮึ
ต้องมีการปลดเกียร์เข้ามาที่เกียร์
อะฮะเข้าเอนหรือเปล่าค่ะเดี๋ยวพี่จะแจ้งนะคะค่ะ
N หรือเปล่านะครับหรือว่า เข้าไปที่เกียร์ D อยู่แล้วก็แตะเบรกเนี่ยยังค้างเครื่องยนต์ก็ยังอยู่นิ่ง ไม่มีการกระตุกกระชากของระบบเกียร์
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ก็รบกวนเข้าไปคอมเมนต์ใน YouTube ให้ด้วย
ได้ ได้ค่ะ
นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้
โอเค
วันนี้นั่งอยู่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งทั้งวันเลย
<chuckles>
ตั้งแต่มาถึงจนถึงตอนนี้บรรยากาศในใหญ่ยนต์จูนนิ่งเป็นไงบ้าง
อือฮึ โอ้โฮอบอุ่นนะน้องๆทุกคนตั้งใจทำงานกันอย่างเต็มที่แบบ
จริงๆเล่นกัน
<laughs> อย่าพูดอย่างนั้นจริงๆน้องๆเอาใจใส่กันมาก
<laughs> ครับผม
คือประทับใจตั้งแต่ทำงานมาคืออะไรเสียอย่างเงี้ยโอเคพี่เปลี่ยนนะจะมีการแนะนำทุกอย่าง
ครับ ครับ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนเลยแล้วถึงจะมาแจ้งลูกค้า
นั่นนะครับ
นะคะอันนี้คือประทับใจอะค่ะ
ครับวันนี้ก็มาถึงก็ทำการบริษัทเปิดทำการนะครับตอนนี้ก็บริษัทปิดทำการ
ก่อนค่ะ <chuckles> จะปิด <chuckles>
นะครับจะส่งกลับบ้านแล้ว
โอเคค่ะค่ะ
นะครับจะส่งกลับบ้านแล้วก็ฝากดูอย่างที่ผมแจ้งไว้เนาะฝากดูในการขับขี่ในการใช้งาน
ค่ะ อาค่ะได้ค่ะน้อง ค่ะ
นะครับแล้วก็ช่วยคอมเมนต์กลับมาบอกด้วยหรือว่าโทรมาบอกอาจารย์ใหญ่ก็ได้ว่า
ได้ ได้ค่ะ
City ZX คันนี้เนี่ยใช้หลังจากที่ดูแลไปแล้วใช้งานเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็รบกวนช่วยแชร์ส่งต่อเพื่อ
อือฮึ อือฮึค่ะ ได้ค่ะ เดี๋ยวจะแนะนำเพื่อนๆให้แหละ <chuckles>
ท่านที่ ใช้รถ Honda City
อือฮึ
แล้วเกิดปัญหานะครับก็ได้
ปัญหาลักษณะเดียวกัน
แก้ ถูกต้อง
โอเค
นะครับประหยัดตังค์ในกระเป๋าด้วยแต่วันนี้นะครับขอบอกนิดนึงว่าเจ้าของรถนี่แบบ
นะคะ เหงื่อตกค่ะ
ฟูมากฟูแบบคือเต็มที่มาก
<laughs> อ่าฮะ
แนะนำเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยน
เปลี่ยน
นะครับแนะนำ flushing oil ทำครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเติมสารทำครับคือถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าการดูแลรักษารถยนต์เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญส่วนทีมงานของใหญ่ยนต์จูนนิ่งเองก็เราจะแนะนำนะครับเพื่อจะให้รถคันนี้เนี่ยอยู่กันไปนานๆใช้กันไปนานๆนะครับฟื้นฟูในเรื่องของระบบเครื่องยนต์ต่างๆเพื่อที่จะการใช้งานเดินทางปลอดภัยมากขึ้น
ใช่ อือฮึ โอเค
นะครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วต้องเดินทางแล้วก็ขอขอบคุณมาก
ค่ะ โอ้ใช่ใช่ใช่พี่จะไปขอบคุณมากค่ะและขอบคุณทุกคนนะคะ
นะครับที่เดินทางมาใหญ่ยนต์จูนนิ่ง
ค่ะ
นะครับแล้วก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งทาง YouTube Channel ครับวันนี้ลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
<laughs> นี่ไง ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ขอบคุณมาก
สวัสดีค่ะ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป
ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการจะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์ผู้คิดริเริ่มเชื้อเพลิงทางเลือกใหม่ ให้เราชาวไทยได้ใช้ราคาต่ำ ผู้นำในด้านโครงการลดควันดำ พวกเราได้ทำเพื่อยิ้มของคนไทย เรื่องคุณภาพร้านเราเอาใจใส่ โดยอาจารย์ใหญ่ธงชัยเจริญสุข คือต้นตำรับปัญหาเกียร์กระตุก ให้คุณหมดทุกข์จากรถได้จริงๆ ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ปัญหาทุกสิ่งของรถให้เราจัดการ จะหนักแค่ไหน อยากเย็นเท่าไร ให้ลองเปิดใจได้ไหมให้เราจัดการใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง คิดค้นทุกสิ่งเพื่อรถด้วยประสบการณ์